I never really know what's going on.
สวัสดีเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bon Voyage Channel อีกครั้งนะครับวันนี้บอลได้กลับมาเที่ยวที่บ้านของคุณหน่อย
ที่เชียงใหม่
<laughs> ต้องบอกว่าบ้านคุณหน่อยนะครับที่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับแต่ว่าวันนี้คุณหน่อยก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปกินอาหารอร่อยๆกับบรรยากาศวิวดีๆแบบวิว
พาโนรามา
ซึ่งร้านน่ะเรามาถึงแล้วร้านชื่อว่า
On the Rock
มันอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราซึ่งบ้านเราอยู่แค่สันป่าตอง
ใช่
ขับรถมาประมาณแบบ
20 นาที
20 นาทีเองแต่ถ้าใครมาจากในเมืองก็อาจจะใช้เวลามากกว่านั้นนิดนึง
ใช่ ประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่รถติด
เนาะ ร้านเนี่ยพิกัดของมันอะตั้งอยู่ที่ตำบล
น้ำแพร่
น้ำแพร่ใช่ไหม
หางดง
อยู่ในอำเภอหางดงใช่ครับจังหวัดเชียงใหม่นั่น่เองก็
ใช
ปากทางเข้าเนี่ยให้ขับรถตรงเรียบเขาเรียกว่าอะไรเป็นคลองชลประทานเนาะใครมาเชียงใหม่ก็จะรู้อยู่แล้วว่าคลองชลประทานที่เป็นมันจะมีถนนแบบเป็นเลนใหญ่ๆแล้วทางเข้านะครับเทศบาลตำบลน้ำแพร่พัฒนานะครับเป็นป้ายใหญ่ๆเลยแล้วก็จะมีป้าย
คลองชลประทาน
On the Rock เล็กๆอยู่นะครับแล้วก็เลี้ยวเข้ามา
มาตามทางเลย
สักประมาณปากทางเราใช้เวลาประมาณแบบไม่เกิน10นาทีก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะนะครับไม่ต้องห่วงมันจะเจอ3แยกอันหนึ่งครั้งแรกจำได้เลี้ยวไปทางแยกซ้ายก่อนนะครับพอเลี้ยวไปทางแยกซ้ายก็ตรงเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งไม่เกินแบบว่า300-500
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เมตรเนี่ยก็จะเจอร้านอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วร้านเนี่ยก็จะมีที่จอดรถอยู่ทางด้านขวามือเป็นลานกว้างเลยคือไม่ต้องกลัวเลยว่าขับรถมาได้เลยนะครับเปิดปิดกี่โมงอะไรยังไงบ้าง
กว้างมาก เขาเปิดอ่ะ5 โมงเย็นเย็นจนถึง5 ทุ่มมาก่อนก็ดี
กิน
มาถ่ายวิวมาถ่ายอะไรได้ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงมันจะเห็นแบบว่าพระอาทิตย์ตกเขาบอกแสงดีมาก
อ๋อ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับเพราะว่าตอนนี้จะ5 โมงแล้วรีบไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นไงแต่วันนี้ดูแล้วท้องฟ้าน่าจะแบบว่าช่วงที่เรามาจะบอกเป็นหน้าฝนซึ่งเป็นหน้าที่จริงๆหน้าฝนเที่ยวในประเทศไทยโคตรมีเสน่ห์เลยสำหรับผมนะเพราะว่าเป็นหน้าที่เป็นเขาเรียกว่า Green Season ทุกอย่างจะดูเขียวไปหมดเลยนะครับ เคปสวยงาม ตรงนี้มีที่จอดมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ เมื่อกี้นะผมสังเกตเห็นมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเหมือนเหมารถมาบางคนก็ เช่ามอเตอร์ไซค์แล้วขับมาจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับก็สามารถมาจอดได้นะครับ ไปเราต้องเข้าไปกรุณาติดต่อหน้าบาร์เพื่อรับโต๊ะเท่านั้นนะคะ ว่าอย่างนี้ นี่ครับมาถึงเราก็มาติดต่อสอบถามรับโต๊ะก่อนนะครับ
จ้า
เราได้เป็นโต๊ะนี้นะครับ โต๊ะหนึ่ง ตึงโนะ
พอเราเพิ่งมานั่งตรงนี้เพิ่งรู้ว่านี่เขามีเปิดแค่เฉพาะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไม่ได้เปิดทุกวันใช่ไหม
ไม่ได้เปิดทุกวันเปิดแค่พฤหัสถึงอาทิตย์นะ
อ๋อ บรรยากาศโดยรวมเป็นไงบ้าง
อากาศดีเลย
อากาศดี
อากาศดีใช่
ช่วงตอนนี้ก็ใกล้ๆ5 โมงก็ถือว่าเป็นเพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะหน้าฝนหรือเปล่านะมันเลยทำให้แบบว่าอากาศดีแล้วก็มีลม
ใช่ดูเขียวขจี
แล้วส่วนอาหารที่เนี่ยเน้นเป็นอะไร
เป็นปิ้งย่างนะแล้วก็มีเป็นแบบว่าชุดหมูจุ่ม นี
มีทั้งปิ้งย่างแล้วก็มีทั้งเป็นหม้อ
่ ใช่
จุ่มหม้ออย่างเงี้ยเหรอ
เป็นหม้อจุ่มใช่ค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้เราสั่งอะไรครับ
แล้ววันนี้เราสั่งเป็นแบบว่าเป็นเซต ที่เป็นหมู
อืม
เซตหมู L เป็นปิ้งย่างนะแต่ว่าที่เนี่ยเขาต้องแบบว่าพอเราสั่งเป็นเซตมันเราต้องปิ้งเองนะปิ้งย่างเองเขาบอก
ไม่มีใครปิ้งให้
ไม่มีใครปิ้งให้
ว่ามีเนื้อพิเศษขึ้นมาด้วยเป็น
เขาบอกว่ามีเป็นสันนอกวากิวคาโกชิมะ A4 ก็มีสันนอกวากิวแบบไทยนะคะพิคันย่าวากิว
พิคันย่า
แล้วก็มีซี่โครงวากิว
อืม อืม
นี่มีริบอายพรีเมียมนะมีสันในแล้วก็มีเสือร้องไห้
โอ้ค่อนข้างหลากหลายนะครับมีเนื้อนอกเนื้อไทยให้เราได้ลองกินสำหรับสายเนื้อด้วยนะ
ใช่ค่ะ จริง
ครับร้านเราก็มาถึงจริงๆเรามาถึงก่อนเวลา5 โมงที่เรานัดใช่ไหมซึ่งเขาก็อนุญาตให้เราเข้ามานั่งถ่ายรูปเล่นๆก่อนได้อะไรได้เนาะเผื่อแบบว่าก่อนที่คนจะเยอะก่อนที่คนจะแน่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พระอาทิตย์จะตกดิน ด้วยนะครับแต่เท่าที่เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
ที่เนี่ยคือเหมือนน่าจะเป็น
เขาก็คงเห็นจากรีวิวมา
ใช่ไหมเป็นที่รู้จักของชาว่ต่างชาติอยู่เหมือนกันนี่โหโซนเขาเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้คือเป็นเหมือนเป็นโซนแรกพอขึ้นมาก็จะเห็นนะ
ใช
ฝั่งนี้ก็จะมีอีกปีกหนึ่งก็คือมีที่นั่งแบบค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ นั่งได้เยอะนะจริงๆเราพาเดินลงมาข้างล่างเนี่ยครับมีโซนข้างล่างอีกข้างล่างก็จะแบบว่า privacy มากขึ้นนิดนึงเนาะ ว้าว นี่ก็อีกโซนหนึ่งนะครับ จัดสรรพื้นที่เขาได้ดีมากนะครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะนะเอาจริงๆกับเนี่ยดอกหญ้าแบบเนี้ย เดินไปเลยค่ะ พระอาทิตย์ไม่น่าจะเห็นนะวันนี้เพราะว่าเมฆเยอะมาก เมฆเยอะอะ โอ้จริงๆเขาสร้างอะไรได้ลงไปได้อีกเยอะนะครับ แต่ก็ต้อง รอดูอนาคต ชอบหินแบบนี้มากเลยอะแต่งบ้านสวยนะหินแบบเนี้ย แนวนี้เขาปลูกหญ้าจริงนะ คือ เขาปลูกหญ้าจริงอะมันดีตรงที่แบบว่าบาง เราเคยไปอะหลายๆสถานที่เขาชอบใช้แบบหญ้าเทียมอะพอใช้หญ้าเทียมอะในช่วงหน้าฝนมันจะเหม็นอ่ะโอเคหญ้าเทียมสะดวกสบายในการ เอามาวางใช่ไหมไม่ต้องดูรักษาดูแลอะไรแต่ว่าระยะยาวต้องสังเกตว่าร้านที่มันหญ้าเทียมอาจจะมีความเหม็นอับมากๆแล้วมันทำให้บรรยากาศเสียเลยนะครับก็คือเท่ากับว่ามี2 step นะครับ step บนก็คือที่เป็นฟลอร์ที่ main หลักนะครับก็สามารถจุคนได้ผมว่ามีหลายร้อยคนอยู่ข้างบนนั้นแล้วลงมาข้างล่างอีก step หนึ่งก็จะจุได้น้อยลงแต่ก็จะเป็นพื้นที่ที่ private มากขึ้นนะครับ ว่าผมจะย่างออกมาเป็นยังไง แต่จริงๆคือการย่างเองโคตรเสี่ยงไม่อร่อยอ่ะบอกตรงๆนะ <laughs> ดูดิไหม้แล้ว
อุ๊ยเอา
ไหม้แล้ว
ไม่ได้ละ
เห็นไหม มันสนุกนะย่างอ่ะแต่ว่ามันจะอร่อยเปล่าไม่รู้ดูดิ ไหม้แล้วครับทุกคน ดู
กลับอันนี้ก่อน
นี่คือเนื้อชิ้นแพงของเรานะครับ เป็นริบอายก็ อร่อยไหมอะ ไม่แน่นอนไม่ต้องห่วงเอาไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
<laughs>
ฮะ
ไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้
เอาทิ้งเลย
ไม่ได้อะ
มันขยะข้างล่างมัน
เนี่ยไว้อย่างเงี้ยกองไว้ก่อน เอางี้เราต้องตั้งใจด้วยความที่ถ้าเราจะกินนะ เราอย่าเอามาแบบ
โอ๊ยบี้มันไหม้แล้วบี้กลับก่อนดิ
ทีเดียว เอานี้ไปกิน
มันสุกที่ไหนมันยังไม่สุกเลย
ก็ให้มันเป็นสีดำๆเหรอ
แล้วซี่โครงมันต้องสุกกว่านี้ถ้าอันนั้นน่ะได้อยู่เนื้อริบอายอ่ะ
<laughs> นะครับอยากได้ feel แบบว่า นั่งชิลใช่ไหม มาครับเชิญครับนั่งชิล แต่ต้อง จริงๆถ้าเราสั่งอาหารที่เขาย่างสำเร็จมีไหม
ที่เนี่ยเหรอ
เออแบบ
ไม่มีมันเป็นปิ้งย่าง
สำเร็จแล้ว ก็คือทุกคนจะต้องบริการด้วยตัวเองในการ ทำเอง cooking เองถูกปะ
ใช่
ไม่มีแบบสั่งสำเร็จเลยเหรอ
ไม่มีมันก็จะมีเป็นพวกข้าวผัด
อ่า
อืม
มีข้าวผัดมีอะไรสำเร็จอยู่ใช่ไหม
ใช่มีอยู่
สำหรับใครที่ไม่อยากแบบว่าลำบากในการปิ้งย่างเองอะไรเองนะ ก็มีข้าวผัด
มีตีนไก่มีอะไรอยู่ใช่ค่ะมี
มีอาหารจานเดียว ใช่ไหมมีกับข้าวอยู่นะครับแล้วก็ มานั่งเสพ
อืม
กินสวยๆแล้วก็นั่งเสพบรรยากาศที่เราอุตส่าห์จองมาที่เราอุตส่าห์ขับรถเข้ามา <laughs> เนาะน่าจะดีกว่าไหม การปิ้งย่างมันเหมือนแบบว่าโอเค สนุกในช่วงแรกนะครับเหมือนเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งทำให้แบบว่ามีอรรถรสในการ มาถึงตรงนี้แล้วแบบได้มาทำ activity สักนิดนึงอย่างน้อยนะต้องทำอะไรบางอย่าง ให้มัน ได้คุณค่ากลับไปอะไรอย่างเงี้ยหรอ <laughs>
ถั่ว มีอะไรไม่รู้
มีน้ำจิ้มอะไรอะซีฟู้ดเหรอ
<laughs> ลองกินก่อน
อ่า
โอ้วาซาบิ อืม
สุกไหม
อืม
คือประเด็นการย่างเองอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เราจะรู้ไหมว่าความสุกเนี้ยมันถูกต้องมันปลอดภัยมันสุกแล้วมันอะไรอย่างเงี้ยนะ กินไปเราก็ต้อง วัดผลเอาก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ หั่นเลยได้ไหมอันเนี้ยผมว่าน่าใช้ได้นะเห็นมันมีความจุยซี่อยู่ ลองหั่นดูใช้ได้เปล่า เฮ้ยใช้ได้
ได้เนาะ
ไม่แย่ไม่แย่เนี่ยข้างในมันจะแดงๆนิดนึงเนี่ยโอเคนะเห็นไหม
อืมนี่คือ
เฮ้ยมีเดียมแรโอ้ย
โอ้ย ได้เลยจ้า
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
ลองชิมก่อน
อ่ะลองกินดูลองกินดู
อันนี้เกลือแล้วก็อันนี้เลยก็ได้นะ
ปกติเวลากินสเต็กเนื้ออยากให้ได้รับรสชาติเนื้อจริงๆอ่ะเคยดูมาเขาต้องกินแบบไม่ต้อง ปรุงแต่งอะไรเลยก็คือกิน เนื้อเขาเลยอะไรเงี้ยกินแบบเนื้อเนื้อเลยอ่ะ
ฉ่ำมาก
ดีไหมดีไหม
นี่ค่ะ
กลิ่นเป็นยังไง
ให้ลอง
นะ จริงหรือเปล่า หืม ดีอ่ะ มีความชุ่มฉ่ำแล้วก็เนื้อก็คือแบบ มีกลิ่นเนื้อออกมาดีมากเลยอะเนาะ ไม่แย่นะ
อืม
ผ่านนะ
ผ่านค่ะ
อืมไม่เล่า
อือหือ
สนุกนะครับมากินร้านนี้ก็คือ เราต้องถ้าอยากกินอิ่ม อยากมีอาหารกินก็คือเราต้องทำเองนะครับ
ฮะ
นี่ไงได้ความเป็นแบบ สไตล์ camping นะนิดนึงนะ ก็คือเวลาเราไป camping เราก็ต้องทำอาหารกินเองไม่มีใครมาทำให้
ตายห่า โอ้
<laughs> <laughs> ไส้กรอกนี้ยังไงไหนโชว์ดิ
ไม่ได้ละ ไม่ work ละ ล่าสุด
ไหนดูไส้กรอกนี้ อะไรเนี่ยแค่ไส้กรอกยังไม่ขนาดเนี้ย
ไม่ได้ละชีวิต
อะไรครับเนี่ย
ไม่ได้แล้วอะ เอาไงอะ
อันนี้คือเป็น
ทำไม่เป็นอะ
มอบให้กับคนที่มาทีหลัง กิน
ทำไม่เป็นอะ
ตอนนี้เริ่มเกี่ยงกันทำแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จคือไหม้ไปแล้วไส้กรอกหนึ่ง
อะไร
ดูสภาพ
นี่แล้วก็
มันไม่ได้อะทำไงอะ
สามชั้น แต่ละอย่าง
จ้างให้เขามาได้ไหมล่ะ
ดู
อุ้ยอุ้ยตายละ จ้างให้เขามาย่างให้ได้ไหมล่ะ
ดู
ไม่มีพีเตอร์แล้วก็คือแบบ
เออจบแล้วอ่ะปีเตอร์ย่าง
เออ
ไม่มีมือย่างเหรอ
เก่งสุดแล้วอ่ะ ครั้งที่แล้วเพื่อนมาเพื่อนบอกว่าต้องจองก่อนล่วงหน้า3 วันนะ ไม่งั้นเราแบบว่าจะไม่ได้นั่งเพราะว่าคนเยอะมาก
โต๊ะในโซน พอดีเรานั่งโต๊ะแรกโต๊ะหนึ่งเลยก็คือติดกับทางเข้า
อะไรนะ
คนน่ะเดินเข้ามาตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเป็นนัก
วิอันนี้ดีอ่ะไปหนึ่ง
ท่องเที่ยวต่างชาติเวียดนาม เกาหลีคนจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะบอกว่าไส้ย่างนี้คือเด็ดมาก
เนี่ย
อร่อยเลยครับ
มาให้มา เอ ถ้าน้องออฟผ่านนะจ๊ะ นี่ดูเขาเปิดไฟแล้วสวยมากมันเป็นแสงสีส้มๆใช่ไหมเดี๋ยวรอมันมืดอีกนิดก็น่าจะสวยกว่านี้เดี๋ยวเราลองไปถ่ายรูปกัน
โอ้ยบรรยากาศตรงนี้สวยมากเนาะ
ใช่ดู
โอ้ลมแรง
อากาศดีมาก
เนาะ
เย็น จริง
จะบอกว่าท้องฟ้านะครับยิ่งแบบว่ายิ่งเย็นแบบยิ่งสวยเนาะ
ใช่
คือมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับแบบ
เป็นสีทอง
มันจะทองขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่าคือแต่ละที่อ่ะมันจะมีปัจจัยหลายอย่างในการที่แบบว่าพระอาทิตย์เขาจะทำคือธรรมชาติมันจะแสดงความสวยงามรังสรรค์ความสวยงามของสีสันมันต่างๆออกมานะแต่ละที่ไม่เหมือนกันบางทีมันขึ้นอยู่กับภูมิประเทศขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างอากาศภูมิอากาศอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรามองเห็นพระอาทิตย์ตกดินในแต่ละที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะอย่างที่เนี้ยก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ใช่โอเคก็ฝากไว้ด้วยครับกับ บรรยากาศร้านดีๆแบบนี้ที่เวลาใครมาเชียงใหม่นะครับบางทีอาจจะต้องแบบไปดอยเนี่ยไปไกลๆใช่ไหมใช้เวลาแล้วก็เดินทางลำบากแต่จะบอกว่าที่เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับที่ใช้เวลาเดินทาง จากเมืองเนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาเห็นบรรยากาศบนดอยกินอาหารปิ้งย่างบาร์บีคิวกับบรรยากาศแบบเนี้ยได้เห็นดอยแล้วนะครับผมซึ่งร้านเนี้ยเหมาะมากๆนะครับกับ
อืม
On The Rock นะครับอาหารก็อร่อยนะครับผม
ใช่ โอเค ราคาก็ดี
ราคา ราคาก็ดีอีกต่างหากนะครับมีเนื้อนอกเนื้อไทยให้สัมผัสอย่าลืมนะครับจองก่อนมาถึงนะครับผมยังไงคุณจะได้นั่งในที่ที่คุณเลือกแบบบรรยากาศดีๆติดวิวดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับให้ลองออกมาเดินทางดูแล้วก็ออกมาเหมือนที่ผมแบบตั้งคำถามว่าเฮ้ยที่เนี่ยสังเกตว่าทำไมที่นี่ท้องฟ้ามันเป็นสีนี้ที่นี่เป็นสีนี้อะไรเงี้ยเหมือนกับว่า
อืม อืม ใช่
มันเป็นการตั้งคำถามเพื่อให้เราค้นหาคำตอบนั่นเองนะครับมันจะทำให้การท่องเที่ยวของคุณน่ะมันเปลี่ยนไปแล้วก็สนุกขึ้นได้อรรถรสไปอีกรูปแบบหนึ่งการท่องเที่ยวของคุณก็จะแบบว่าไม่ธรรมดานะครับไม่ใช่แค่ออกมาท่องเที่ยวแบบธรรมดาแล้วก็จะเป็นการท่องเที่ยวแบบในมุมมองใหม่ๆได้ออกมาตั้งคำถามได้ออกมาค้นหามันนั่นเองนะเหมือนที่ผมได้ทำในทุกๆครั้งเวลาเดินทางออกมาท่องเที่ยวนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากติดตาม
อืม อืม
Bon Voyage นะครับว่าครั้งหน้านะครับเราจะไปที่ไหนเดินทางไปที่ไหนนะครับไงฝากเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ Bon Voyage ครับผม
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.